วิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ติดตามกด18ควรได้รับคำแนะนำไว้ช่วยโมเมนต์หลังการฮ่า
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
สวัสดีครับพี่หมีมาแล้วนะครับเกมค่ายเพลเจนะครับเกมมังกรเฝ้าสมบัตินะ จะทำคลิปปั้นทุนให้ดูเรื่อยๆนะทุกคนมาดูว่าวันนี้จะได้เงินรางวัลกลับบ้านเท่าไหร่ โจะ เอาเสกโลโซ <laughs> เสกโลโซนะคูณ5เข้าไปกับบาลาฮึมแล้ววายมาละ มันจะมีอีตัวยิงธนูนะเพื่อนๆถ้ามันยิงไปที่ตัวไหนคือเสกตัวนั้นแล้วตัวคูณก็จะเข้ากระเป๋าเราทางเทเลยนะ แล้วเสก โลโซเอาคูณ15 6 บาทคูณ15เป็นเท่าไหร่วะนะ โชว์ดอกนี้เน้งๆ แล้วมันเท่าไหร่16 บาทคูณ15 99 บาทส่งมาดีนะส่งมาดี โจะเข้าไป ล็อกวายล็อกวายเสกมาหน่อยเสกคูณ8คูณ8 4คูณ8บวกวายด้วยวายได้ใช้ไหม ได้ใช้ <laughs> ไปต่อไปต่อนะเพื่อนๆ โอ้โหหน้าเต็มหน้ากระดาน ออินออินโต้มลงมา แล้วยังไง เสกดิเสก คูณ4 13คูณ4ลงมาอีก19แล้วมีตัวคูณด้วยนะเพื่อนๆ19คูณ4ดอกนี้ เอ้ย พักหายใจหายคอก่อนนะ ไอ้เหี้ยเปิดเกมเริ่มมาก็กำไร354แล้วนะเพื่อนๆทุน100นะ เอาไปกันต่อไปกันต่อ แล้ว free <laughs> spin ก็จะมากี่โมง แล้วล็อกวายมาดอกนี้ แล้วอีนี่เสกเข้าไป ซ้ำเอาเป็นคูณ4นะ โตโชว์ลงไปเด ไอ แล้วสเก็ตแต้วสเก็ตด้วนไปไหนหมด คูณ12 12 2 1เป็น2 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8ไอ้ เพื่อนๆดอกนี้29 บาทตัวคูณไม่มาถ้ามานี้บอกแล้วว่า แค่แตกแค่แตกแน่นอนนะฮะ เอาสเก็ตแต้วมา1ตัวเอาลุ้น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  ลุ้น ลุ้นดิลุ้นลุ้นไป ลุ้นไป ลุ้น ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น ขอให้เข้าฟรีสิทีสักทีเด้ สักทีเด้ดอกนี้ จะทรงมาดีแล้วนะทรงมาดีแล้วนะ จะรออะไร <laughs> ปรับเบรกกันเลยสิวะ เอาพี่บีขอซัด รู้เบ็ด10ไม่ไหวเรามีทุน400อยู่นะเอาไปที่ เบ็ด6ก็แล้วกันนะฮะ
อนันตปัจชยเยปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
อะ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  อะ อะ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  เอาเราเอาเบ็ด6ก่อนละเบ็ด6ไปก่อน เอาเสกเข้ามาพี่เสกพี่เสกถามหาพี่เสกก็มาเราไปดอกนี้คูณเข้าไปไอ้เฮียเจอกู25คูณ2เอาคูณ4เข้าไปดิ โตม โบ <laughs> โจโจ38 38เอาเสกมาไม่เสกโอ้โหเอาแต่คูณ3ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ เอาวายอย่าเสกวายกูนะ <laughs> อย่าเสกวายกูนะเติมลงมา แล้ววายล็อกมามงมามงมาแม่โมแม่กูกะ เติม <laughs> เอา ไปกันต่อเพื่อนๆไปกันต่อ โจ้ดอกนี้ แหม่ตอนกูอยากให้เสกไม่มาเสกอะเอาซะ ยังไงคุณ ถ้าคูณ15เข้านี่บอกเลยว่า หลู่เรื่องเลยนะเพื่อนๆนะ โตเข้าไปดอกนี้ ออินนี้ RN RN แค่ไหน อะไร อะไรคูณ2อะไร นี่ดิมันต้องอย่างงี้30คูณ2 <laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยว วายมาดอกนี้เพื่อนๆ60ขอตัวคูณอีพ่อมด <laughs> อีพ่อมดไม่มานะ แล้วถ้ามันมานะเพื่อนๆไอ้30แล้วคูณสัก15นี่บอกเลย ว่าปิด ถอนกลับบ้านนะเอาไปกันต่อเพื่อนๆ34เสกมาเสกพี่เสกพี่เสกโลโซ โลโซโก้เก๋ไฮโซบ้านนะตัวคุณอยู่ไหน <laughs> ตัวคุณไม่มา ตัวคูณมันไม่มา ขอพักหายใจก่อน <laughs> อ่ะไปกันต่อนะเพื่อนๆนะไป โจ้ดอกนี้ วายล็อกมองล็อกมอง น้องมองนะฮะ ตูมดอกนี้ เสกไหมเสก
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
<laughs> เสกเข้าไปพี่เสกโลโซ ตาม <laughs> ดอกนี้
ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
<laughs> เฟี้ยวเฟี้ยวเลย
ดีที่สุดเลิศที่
<laughs> ดอกนี้อ่ะ อีพ่อมดมาทำงานให้แล้วนะเอา ไปกันต่อไปกันต่อยาวๆเพื่อนๆยาวๆไป มันไม่ทันใจ เอาเสกเข้าไปเสกเข้าไป คูณ5เพื่อนๆ โอ้28คูณ5โชเข้าไปเลย บิ๊กเว้นบิ๊กเว้น141 บาทนะเก็บเล็กผสมน้อยเข้าไป โอ้โหรอเลยรอเลยขอทรงมาดีอีกสักนิดเนี่ยจะพาปรับเบ็ดนะเพื่อนๆนะ อีพ่อมดอีพ่อมดอีเอาคูณ15มาให้กู เอาไป ลงมาไปมาตู้มาตามมาเตง โจคูณ15เข้ามา <laughs> เบกเวนเบกเวนนะเพื่อนๆเบกเวนเบกเวน เฮ้เฮ้ฮะฮะ ปลา เสิร์ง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 แอะแอะแอะเออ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 เฮ้ เอาไปต่อเพื่อนๆไปต่อ เอา เอา ขอคูณ20 20ขอคูณ20ให้คูณ4เอาขออีกดอกอีกดอก เอา6ก็ยังดีวะ6ก็ยังดี ละมาเอาเสกโอ้โห เห็นเลข33แวบๆแล้วเมื่อกี้นะ ได้เป็น8ลงมาตาม76 บาท แตกมาแดงแตกมาแดงแตกมาเอ้ยคูณ22ตบโต๊ะตบโต๊ะ ตู้ตามเข้าไปดอกนี้แต่ไม่บิ๊กวินนะเป็นแตกนอกเบาๆ แตกนอกเบาๆ โจ้คูณ4ไอ้เหี้ยหน้านี้หน้านี้เลยเพื่อนๆบอกแล้วมาแน่วายเติม คูณเข้ามา เข็ดฟันเลย เข็ดฟัน <laughs> เออเออ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทอปัตติโทอ
ฮะฮะ ฮะอะเออเออ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า วู้ มันเว้ย มันเว้ยเอาไปต่อเพื่อนๆไป โจ๊ะตึง แล้วดอกนี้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 คูณ8ทรงมันมาดีแล้วนะเพื่อนๆนะจะรออะไร <laughs> จะรออะไร
ให้มีครั้งที่สองนะ ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ขอปรับ bet ปรับ bet ไปเลยนะเพื่อนๆนะปรับไปเลยนะปรับไปเลยนะโอ้เยอะไป เยอะไป ในสายพี่หมีต้อง bet 90เท่านั้นนะ เอาเล่นแบบว่าเอาขำเอาฮาถ้าได้ก็ดีนะเพื่อนๆนะ bet 90แล้วลองดู ตูม90คูณ20ดิเสกเข้าไปโอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย90คูณ15นี่นะ นี่นะ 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 เออ <laughs> สะใจเว้ย <laughs> ปรับ bet ได้ผลนะเพื่อนๆนะเอา เราปรับมาที่90แล้วมันคูณเท่าไหร่นะเมื่อกี้ คูณเยอะอะแต่คูณเยอะอะเอาไปต่อนะเพื่อนๆนะอย่างนี้ทรงมีแวว เข้ากระเป๋าสัก 20,000เอาไปเอาไป พอเรามาแป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆจากทุน100ที่เราปั้นด้วยกันมานะเอาเสกเข้าไปอีกดิ <laughs> คูณ15 คูณ15พันเอาแป๊บแป๊บ 4,000แล้วนะเพื่อนๆไปต่อเลยมันว่าเครื่องติดแล้วนะเครื่องติดแล้วนะเอาเสกเข้าไป เสกมาดิเสกไป คูณ12นะ100คูณ12ไม่ใช่100แล้ว300คูณ12คูณเข้าไปแล้วควายมาโจ้งมาจ้างมาโป้งมาป้างแบบคูณตื้มโอ้โห ไอ้เหี้ยชลาแม่ เออ เออ โอ้ ไม่จริง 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 โอ้ไม่จริง ไม่จริง เออ ไม่จริงอ่ะไม่จริง เฮ้ย โอ้โห เพื่อนๆมันอะไรกันแล้วเมื่อกี้ แล้วถ้าพี่หมีปรับ bet เป็น90เมื่อไหร่นี่อ๋อบอกเลยว่า แจ็คพอตนะล้างบางล้างบางไปเลยนะ ไอ้เหี้ยกูเหนื่อย แล้วมัน8,000แล้วเพื่อนๆเราจะไปต่อหรือ ไปต่อหรือพอแค่นี้วะเพื่อนๆ เราต้องไม่โลภดิเราต้องไม่โลภดิ ได้แล้วเราต้องเลิกดิ ไปต่อแม่ง <laughs> ไปต่อแม่งเลยนะ <laughs> มาเสกเสก มาเสกมาเสกมาโลมาโซไอ้เหี้ย scatter ตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัว เข้ามาแล้ว เอานะเอานะเพื่อนๆไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันตัวคูณมันเยอะนะเอาได้17ตัวนะ บอกเลยว่า เศรษฐีคนใหม่อยู่ที่หน้าคุณแล้วเหรอ แล้วซัดมา เอาหุ้มเข้ามา ไอ้เหี้ยมัน แล้วพอว่าจะเลิกอาหารแล้วมี scatter มาล่ออย่างนี้ก็สวยดีครับ ลงมาคูณ90 90คูณ2ไปต่อ อะไรอะอะไร แจก <laughs> ทำไมไม่แจกแล้ว เอาเหลืออีก5ทีอย่ามาเกลืออย่ามาเกลือ อย่ามาเกลืออย่ามาอย่ามาเกลือ100แล้วคูณ4เสกเข้าไป เสกเข้าไป30ไหลลงเป็น4ก็ยังดีนะเป็น8ตูม900เพื่อนๆ โอ้โหนั่งไม่ติด <laughs> นั่งไม่ติดแล้วนั่งไม่ติดแล้ววาย วายต่อเอง85คูณ8 <laughs> มันเท่าไหร่วะละ เอาอีกทีเดียวขอไว้ขอไว้158วายมาอีกโอ้ยเฮียไอ้เฮีย เป็น500คูณ8เอาเป็น600แล้วเอาเสกเข้ามาอีกเสกเข้าไป ทำไมมันไม่รักคูณ10ให้เรานะเพื่อนๆคูณ10ไอ้เฮีย600คูณ10เท่าไหร่ไม่รู้รอสรุปละ ไหลเป็นขี้เละเป็นโจ๊ก 6,000 6,000 แล้วยังไม่หยุดแค่นี้ ไปต่อ ไอ้ เหี้ย แม่กูตีแน่ ได้เราไม่เลิกแล้วดันทะลึ่งมาได้อีก กับเท่าไหร่กี่หมื่นวะนะไอ้เหี้ย โอ้โหเพื่อนๆ โอ้โห
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยา
อย่าไปหยอง
อปัตติ
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆนะตอนแรกเรามีอยู่100ใช่ไหมแล้วเราก็ปั้นกันมาเรื่อยๆปั้นมาจนถึง500 1,000แล้วเราก็เพิ่ม bet เนาะ จาก bet 2เป็น bet 7นะ พอเข้ามา bet 7แล้วเวลามันแป๊บเดียวเท่านั้นเราบวกมา 3,000 ปึ๊บ แล้วพี่หมีก็ซัดมา bet 90แป้งเลยนะพอซัด bet 90เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวคูณนะเพื่อนๆมันก็เพิ่มตัวคูณไปด้วยนะแล้วพอมันคูณไปโบ๊ะโบ๊ะเราซัด bet 90ไปแค่ไม่กี่ไม้อะ เข้า free spin เลย17ทีตอนแรกก็เหมือนจะเกลือแต่พอ อย่างที่บอกอะเพื่อนๆตัวเกมเนี้ยมันตัวคูณเยอะ แล้วพอมัน200-300แล้วคูณ10อะ <laughs> อย่างนี้มันก็หลุดเรื่องนี้เพื่อนๆมันก็กลายมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ คูณเข้าไป600คูณ10อย่างเงี้ย6,000อ่ะ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะเพื่อนๆเกมอะไรวะมังกรซ่อนสมบัตินะ และอย่างที่บอกเกมมังกรเฝ้าสมบัติเนี่ยมันก็เล่นไปตาม กลุ่มโบนัสของพี่หมีนะอย่างที่บอกพี่หมีเล่นตามกลุ่มวันนี้ดูแล้วว่ากลุ่มเนี่ย เกมนี้มันมาแล้วเพื่อนๆแล้วใครสนใจแล้วพี่หมีจะแทงแรงว่าใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยววันหน้าจะมาปั้นกันปั้นทุนเกมอะไรก็ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะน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 ะ <laughs> มันเว้ย เอาวันนี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย